สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับหรือว่า Bitcoin กับ ETH หรือว่า Ethereum นั่นเองนะครับ ผมจะวิเคราะห์ สอง เหรียญนี้นะครับด้วยรูปแบบของผมเองแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ Bitcoin กันก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ volume นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ลบอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผมอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนนะครับผมเอาเราไปดูกราฟกันดีกว่านะครับ ซึ่งราคาต่ำสุดของวันนี้นะครับอยู่ที่ล้านหกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นนะครับคือมันค่อนข้างทรงๆแล้วนะตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างทรงๆมากๆอ่ะเรามาดูกันครับ ไปดูที่กราฟ time frame หนึ่ง day นะครับผมผมจะดูที่ หนึ่ง day นะครับเริ่มจาก หนึ่ง day ก่อนเลย ว่าตอนนี้เนี่ยภาพใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยกำลังจะทำอะไรนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปนะครับผมตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยค่อนข้างให้รูปแบบตรงนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือรูปแบบของ Head and Shoulder นั่นเองนะครับ ก็คือไหล่หัวไหล่นะครับ นี่ไหล่หัวไหล่หรือว่าจะมองเป็นภูเขาก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ในลักษณะการดูนะครับ อันนี้คือผมจะเปลี่ยนจาก candlestick นะครับเป็นลายก่อนแล้วกัน นี่มันจะได้ดูง่ายนะครับผมพอดูเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บแล้วก็ตีเส้น horizontal line นะครับ เส้นนี้อ่าแล้วก็วางที่แนวรับนะครับผม เห็นไหมแนวรับก็จะมี หนึ่ง แนว สอง แนว แล้วก็ สาม แนวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนแนวรับตรงนี้เนี่ยจะรับราคาไว้ไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใน time frame หนึ่ง day นะครับ ราคาเนี่ยได้ทะลุเส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ลงมาแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะนะครับ อาจจะลงไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดสมมติเรามาตีแนวรับแนวต้านนะครับ จะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาตีแนวรับไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับ แนวรับช่วงโซนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะรับไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผมก็ยังทรงๆอยู่แล้วกันนะครับ อาจจะไม่สามารถทะลุได้แล้วเด้งขึ้นต่อก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลามันเกิดรูปแบบแบบนี้เนี่ย มักจะไม่ค่อยรอดนะ <laughs> ส่วนตัวผมเวลาเจอแบบนี้มันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับ อืม ก็ต้องรอดูต่อไปนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในที่แนวรับนะครับ แนวรับต่อไปของ Bitcoin นะครับ ถ้าราคาร่วงลงมาได้นะครับ แนวแรกก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนี้เลย โซนนี้นะครับหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นนะครับ แล้วก็แนวรับต่อมานะครับ จะอยู่ที่นี่เลย ราคาประมาณนี้หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเข้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่รอช้อนซื้ออยู่นะครับ จุดเข้าสองจุดนี้ก็สามารถแบ่งไม้ในการซื้อช้อนได้ครับผม อ่ะทีนี้เราไปดูเหรียญต่อไปนะครับ Ethereum นะครับผมเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเบอร์สองนะครับครองมาหลายปีเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญยอดฮิตด้วยนะครับในช่วงนี้โอเคเรามาดูกันเลยครับไปที่ time frame หนึ่ง day ก่อนเลยนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมปรับอันนี้แป๊บนึงโอเค นะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับ Ethereum นะครับก็ได้ทำ New High ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับราคาไปที่ประมาณแสนสี่กับแสนห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตีตรงนี้ก่อน นี่ครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าๆเนี่ยครับก็ถือว่าราคาเนี่ยเป็น New High เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยราคาของ Ethereum เนี่ยก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบราคานี้อยู่ นะครับช่วงราคาประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับกับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับผมเราจะย่อให้มันเล็กลงนะครับก็คือไปที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับอ่าพอมาดู time frame สี่ชั่วโมงปั๊บเนี่ยอาจจะเห็นรูปแบบบางอย่างนะครับผมยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะไปดูที่หนึ่งชั่วโมงแล้วกัน มาดูที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ดูสี่ชั่วโมงดีกว่านะครับอ่ะ โอเค สี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะ เห็นกรอบของมันนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ช่วงนะครับ สองถึงสาม ช่องราคา อ่าตีตรงนี้เลยนะครับแนวนี้ แล้วก็แนวนี้ อ่านะครับตอนนี้นะครับราคาของ Ethereum นะครับก็ค่อนข้างทรงๆอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับแนวรับของ Ethereum นะครับก็คือโซนตรงนี้เลยนะครับถ้า Ethereum เนี่ยไม่สามารถยืนพื้นตรงนี้ไหวนะครับก็คือที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับไม่สามารถรับไหวเนี่ยก็อาจจะย่อลงมานะครับแล้วก็มารับที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็ได้นะครับผม แต่สำหรับ Ethereum นะครับตอนนี้เนี่ยใน time frame ใหญ่เนี่ยก็ยังคงยืนพื้นนะครับหรือว่ายังยืนอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า อยู่นะครับผมก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับ อืม เห็นไหมนะครับมันแตกต่างจาก Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยคือ Time Frame Day เนี่ยทะลุเส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า Ethereum เนี่ยยังคงยืนอยู่นะครับแล้วก็ยังสูงชันเลยทีเดียวนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าวิตกกังวลเท่าไหร่นะส่วนตัวผมนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยราคาของ Ethereum นะครับจะสามารถทะลุขึ้นได้ไหมนะครับแต่ว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละครับผมเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยเนาะถ้าเกิดใครจะรอช้อนซื้อนะครับก็รอให้มันทะลุก่อนละกันนะครับหรือว่าจะช้อนซื้อไปตรงนี้สักหนึ่งไม้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มมีเกิดอ่า แท่งโดจิตรงนี้แล้วนะครับมันก็อาจจะเด้งขึ้นก่อนนะครับผม สำหรับถ้ามันเกิดแท่งโดจิแบบนี้นะครับโอกาสการที่จะกลับตัวเนี่ยก็ค่อนข้างมีสูงอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับเพื่อนๆในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยสูงมากด้วยเช่นกัน เพื่อนๆก็บริหารในเรื่องของความเสี่ยงนะครับแล้วก็ Money Management นะครับบริหารเงินของเราไว้ดีๆด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลกันเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ